สองเดือนแล้วนะครับ กับกล้วยบัวสุมาลีหรือ บัวสวรรค์ จะเปลี่ยนกลีบ ก็คือคือกาบของปลีกล้วยเนี่ยทุกๆ ทุกๆสองสามวัน เราก็จะได้ความสวยงาม จาก กล้วยบัวสุมาลีหรือบัวสวรรค์อันนี้ ได้ยาวนานกว่า ดอกไม้บางชนิดครับ ที่นี่เกาะสมุยสมุยสเนคฟาร์ม เจ็ดเมษายน หกสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่